ส่องภาพน้องมายูลูกสาวเมย์หนุ่มใส่ชุดไทยวันลอยกระทงสวยเหมือนแม่มาก ส่องภาพล่าสุดน้องมายูลูกสาวเมย์ปทิดาและหนุ่มกรรชัยใส่ชุดไทยเนื่องในวันลอยกระทงสวยเหมือนแม่มากๆเลย เรียกได้ว่ายิ่งโตก็ยิ่งน่ารักสำหรับน้องมายูลูกสาวหนุ่มกรรชัยเมย์ปทิดาที่ฉายแววความสวยเหมือนกับคุณแม่และความเก่งแบบคุณพ่อมาแบบเป๊ะๆ ปัจจุบันน้องมายูอายุ เก้า ขวบและมีผลงานละครเรื่องแรกกับละครกงดอกสร้อยซึ่งเป็นตัวละครลับที่โผล่มาในตอนจบแต่ก็ต้องบอกเลยว่าทั้งเมย์ปทิดาและหนุ่มกรรชัยปลื้มหนักมาก ล่าสุดทางด้านเมย์ปทิดาได้ออกมาโพสต์รูปภาพของลูกสาวน้องมายูในชุดไทยเทศกาลลอยกระทงกับสีชมพูหวานแหววพร้อมรอยยิ้มหวานๆโดยทางด้านแม่เมย์ ได้โพสต์แคปชั่นเอาไว้ด้วยว่าวันลอยกระทงใส่ชุดไทยไปโรงเรียนเช้านี้มายูลอยกระทง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อไหร่จะอยากสวยกว่าจะยอมใส่